สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอังคารที่ 24 ตุลาคม 2023 วันนี้ก็เป็นคิดถึงนักบุญอันตนมารีคาเรพระสังฆราชนะครับ นำบทอ่านที่ท่านได้เขียนไว้นะครับบทเขียนของท่าน ว่าความรักของพระคริสต์เจ้าเร่งเร้าใจเรา เมื่อได้รับการกระตุ้นเตือนด้วยไฟของพระจิตเจ้าแล้วบรรดาพระสาวกเดินทางไปทั่ว บรรดาธรรมทูตผู้ทำงานแพร่ธรรมมีใจร้อนรนพวกเขาได้บรรลุถึงกำลังบรรลุถึงและจะบรรลุถึงเรื่อยไปจนสุดแดนแผ่นดินจากปลายข้างหนึ่งไปสู่ปลายอีกข้างหนึ่ง เพื่อประกาศพระวาจาของพระเจ้าพวกเขาสามารถประยุกต์ถ้อยคำของนักบุญเปาโล อัครสาวกใช้กับตนเองได้ว่าความรักของพระคริสต์เจ้าเร่งเร้าใจเรา ความรักของพระคริสต์เจ้ากระตุ้นเตือนเราผลักดันเราให้วิ่งและบินสูงขึ้นด้วยปีกแห่งความร้อนรนและศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่รักพระเป็นเจ้าอย่างแท้จริงก็รักพี่น้องด้วย ผู้ที่มีความร้อนรนอย่างแท้จริงก็เป็นผู้ที่มีความรักด้วยเช่นเดียวกันแต่เขาอยู่ในระดับความรักที่สูงกว่าเพื่อว่ายิ่งความรักของเขาลุกร้อนดังไฟความกระตือรือร้นก็จะผลักดันเขา อย่างร้อนรนยิ่งขึ้นแต่ถ้าผู้ใดขาดความกระตือรือร้นแล้ว ก็เป็นที่แน่นอนว่าความรักและเมตตาธรรมในหัวใจของเขาจะดับลงบุคคลที่มีความกระตือรือร้น ปรารถนาและได้รับสิ่งยิ่งใหญ่ทั้งหมด และเขาทำงานอย่างเอาจริงเอาจังเพื่อพระเป็นเจ้า จะเป็นที่รู้จัก ได้รับความรักและการรับใช้อย่างดีขึ้นเสมอในโลกนี้และในชีวิตหน้าเพราะความรักศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่มีขอบเขต เนื่องจากเขามีความห่วงใยต่อพี่น้องด้วยผู้ที่มีความกระตือรือร้นจึงทำงานเพื่อให้ความปรารถนาของเขาที่จะทำให้มนุษย์ทุกคนได้รับความพึงพอใจในโลกนี้มีความสุขและได้รับพระพรในอาณาจักรสวรรค์สำเร็จบริบูรณ์ ให้ทุกคนได้รับความรอดและไม่มีสักคนพินาศตลอดนิรันดรหรือทำเคืองพระทัยพระเป็นเจ้าหรือตกในบาปแม้เพียงชั่วครู่สิ่งเหล่านี้คือความเอาใจใส่ที่เราสังเกตได้ในบรรดาคริสตสาวกและในทุกคนซึ่งถูกผลักดันโดยจิตลมแห่งการแพร่ธรรม สำหรับตัวข้าพเจ้าเองข้าพเจ้าขอบอกพวกท่านว่าบุคคลที่ลุกร้อนด้วยไฟแห่งความรักของพระเป็นเจ้า คือบุตรแห่งดวงฤทัยของพระนางมารี และในทุกหนทุกแห่งที่เขาไปเขาก็จุดไฟนั้นให้ลุกโชติช่วงเขาปรารถนาและทำงานด้วยสิ้นสุดกำลังเพื่อทำให้ทุกคนลุกร้อนด้วยไฟรักของพระเป็นเจ้าไม่มีสิ่งใดกีดขวางเขาเขาชื่นชมยินดีในความยากจนเขาทำงานด้วยความอุตสาหะเขายินดีรับความยากลำบากเขาหัวเราะเยาะการกล่าวหาอย่างผิดๆเขาปิติยินดีในความเจ็บปวดเขาคิดแต่เพียงว่าเขาจะคิดจะติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างไร และถือตามแบบอย่างของพระองค์โดยการภาวนาการทำงานความทุกข์ทรมานของพระองค์และโดยการเอาใจใส่เฉพาะแต่พระสิริรุ่งโรจน์ของพระเป็นเจ้าและความรอดของวิญญาณเสมอครับพี่น้องก็เป็น สิ่งที่นักบุญอันตนกาเรพระสังฆราชได้เขียนไว้ พูดถึง พลังแห่งความรัก พลังแห่งความรักของพระเยซูเจ้าของพระคริสต์เจ้านั้นก็ เร่งเร้าจิตใจของผู้ที่มีความเชื่อ มีความวางใจในพระองค์และเป็นต้นผู้ที่ ทำงานทำหน้าที่ในการเป็น ผู้ที่จะต้องดูแล ฝูงชุมพาของพระองค์คือบรรดาพระสงฆ์บรรดา นักบวชบรรดาครูคำสอนและบรรดาบิดามารดาและพวกเราทุกคนด้วยนะครับก็ได้รับ ความรักของพระคริสต์เจ้าและความรักของพระคริสต์เจ้านั่นเองจะเป็นแรงผลักดันที่จะให้เราทำหน้าที่ของเราที่เรามีที่เราเป็นนั้นอย่างดีนะหน้าที่ของการเป็นบิดามารดาก็ทำอย่างดีด้วยความเอาใจใส่ เหมือนกับที่ แม่พระเหมือนที่นักบุญยอแซฟก็ทำเป็นแบบอย่าง เป็นลูกก็มีพระเยซูเจ้าที่เจริญชีวิตและก็อยู่ในครอบครัวของพระองค์ อยู่กับแม่พระและนักบุญยอแซฟอย่างดีนะแล้วก็พยายามที่จะใช้ชีวิตของตนนั้น อย่าง มีความเชื่อมีความวางใจในความรักในพระจิตเจ้าในพระเมตตาของพระองค์เสมอ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ ชีวิตของเขานั้นมีคุณค่ามีความหมายเพราะฉะนั้นพี่น้องการเป็นคริสตชนของเรานั้นที่แท้แล้วก็คือการเจริญชีวิต โดยอาศัยพลัง จากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะผลักดันเราให้ก้าวหน้าไปด้วยความมั่นใจในความรักที่พระองค์มีต่อเราแม้จะประสบความยากลำบากแม้จะมีปัญหาอุปสรรคในชีวิต แต่ว่า โดยอาศัยพระพรของพระเป็นเจ้า โดยอาศัยความช่วยเหลือขององค์พระเยซูเจ้าพลังของพระองค์นั้น จะทำให้เราได้ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาต่างๆไปเพียงแต่ว่าเราต้องมีความเชื่อและความวางใจที่แท้จริงในพระองค์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิต หลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเทอญ